สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีจากเยอรมันครับเพื่อน เฮ้ย นี่เจอ นี่เห็ดเพื่อน ดูเห็ด วันนี้เข้าป่าแล้วครับเพื่อนเข้าป่ามาดู ชม บรรยากาศธรรมชาติ ฤดูใบไม้ร่วงที่ โดนันทบหรือเวดดิ้งเฮาส์เพื่อน ดูเพื่อนใบวงใบไม้สวยงามมากช่วงนี้ ดูทางบนเพื่อนบรรยากาศ ตอนนี้ฝนตกเพื่อนฝนตก เดี๋ยวต้องเข้าหาไปที่หลบฝนก่อน แต่ฝนตกไม่แรงตอนนี้ฝนตกไม่แรงเพื่อน หาทางเดินก่อน เพราะทางตรงนี้ยังไม่ค่อยได้มาเดินเท่าไหร่แต่มันก็สวยครับ ดูทางหน้าเพื่อนดูเหมือนกับ ทางเป็นไม่ค่อยมีคนเดินเท่าไหร่ โหนี่ดูตรงนี้เพื่อน อุดมสมบูรณ์มากทำไมก็เขียวเงี้ยตามรากไม้อะ อุดมสมบูรณ์มาก ไปดูต้นไม้เพื่อนต้นนี้ดูสูง สูงและตรงดีเพื่อน ดูมันยอด โอ้โหสวย อากาศมันก็ ไม่หนาวเพื่อนกำลังสบายๆครับผมใส่เสื้อ3-4ชั้นด้วย แต่ต้องเดินระวังระวังหน่อยบางทีมันจะลื่น บรรยากาศดีมากเพื่อน ตอนออกจากบ้านมาฝนมันตกเอ้ยฝนมันตกหน่อยๆแล้วก็แดดมันก็ออกด้วยเพื่อน ตอนนี้แดดหายฝนก็ ตกนิดๆแต่ไม่เปียกเพื่อนเพราะเสื้อผมกันฝนได้นี่ก็ใส่หมวก ได้ก็รับฝน ตกแรงๆกันเพื่อน แถวต้นไม้แถวนี้สวยดูสวยมากอย่างมันหน้าต้นไม่สูงเพื่อน ต้นไม้ยังเปลี่ยนสีดูอะ แถวเนี้ย สวยงามจริงๆครับผม ดูทางหน้าผมเพื่อนทางเดินเหมือนกับ <laughs> มันไม่ค่อยมีคนเดินเท่าไหร่แถวเนี้ย แต่ก็ มันก็มีทางพอเดินไปได้นิดหน่อยครับทางเล็กๆไงเพื่อนพอมันไม่ลำบากเดินได้แต่เนี้ย ทางหน้าตั้งแต่จะเป็นทางที่ว่าทาง ใหญ่หน่อยถ้าคนที่ว่าเดินบ่อยๆอะไรเงี้ย มันไม่เหมือนทางไอ้แถวพาราบอนนะเพื่อนๆพาราบอนมันที่ผมไปคลิปที่แล้วอ่ะ มันเป็น สำหรับคนเดิน ชมธรรมชาติแล้วก็สำหรับคนออกกำลังกายด้วยไง มันก็เลยดูทางสบายๆหน่อย นี่อาจจะรกหน่อยเพราะคนไม่ค่อยได้เดินมา มันมีแต่พวกคนที่ว่าพาหมามาเดินนะเพื่อนๆ นี่มีทางเดินหน่อยทางดีหน่อยเพื่อนตรงนี้ เพื่อนๆนะ มีทางคนเดินไปหน่อยแล้วทางหน้าผมตรงนี้มันก็อีกทางก็ ทางมันมีคนเดินบ่อยเดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่าเพื่อน มันก็โอเคนะเพื่อนวันนี้มันไม่ค่อยหนาว มันไม่ค่อยหนาววันนี้ แต่ดอกไม้ที่ใบไม้เนี่ยก็สวยกว่าสวย ผมว่าที่สวยกว่าพาดาบอนนะเพื่อนๆอุ้ยดูต้นไม้ต้นนี้อ่ะ อุ้ย สูง กงตรงดีจังนะเพื่อน ดูต้นนี้ด้วยเพื่อนดูต้นนี้ดู เพื่อนตรงมาก ผมก็เพียบเดี๋ยวมันดูมองไปก็ดูสวยงามไปอย่างนะเพื่อน ดูครับสวยงามไปอย่าง ไปทางไหนดีเนี่ยวันนี้ ทางนี้เคยไปยัง ไปทางนี้ดีกว่าอาจจะมีทางเดินไป ธรรมชาตินี่ สวยงามและดีมากครับมันเป็นช่วงๆไปเพื่อนถ้าเกิดช่วงนี้มัน ช่วงไอ้ อย่างก็ ฤดูใบไม้ร่วงอ่ะ ถ้าเกิดช่วง หิมะตกก็ สวยไปอีกแบบแต่มันก็หนาวกว่าไง หนาวกว่านี้ นี่เดือนสองเดือนก็ ประมาณ เดือนสองเดือนก็ ผมไม่แน่ใจว่าประมาณเดือนมกราหรืออะไรเนี่ย หรือธันวาเนี่ยหิมะอาจจะตกแต่คงตกบางที่เนี่ย ที่ตรงที่ผมอยู่เนี่ยมันอยู่ กลางๆเยอรมันไง ถ้าแถวทางบายันแถวฝ่ายนู้นถือมิวนิกอะไรเงี้ยอาจจะ มีหิมะไวกว่าหรือตกแล้วก็ไม่รู้ตรงนี้ ชมบรรยากาศไปด้วยกันก็เพื่อน เดินไปตั้ง ผมเอาแว่นกันแดดมาด้วยเพื่อน แว่นกันแดดเผื่อคิดว่าแดดมันจะออกไง <laughs> กับแดดไม่ออกเฉยเลย ซื้อแว่นมากันแดดใหม่ด้วย แว่นกันแดดทั้งสายตาด้วยเพื่อน เพิ่งใส่ไปแค่ครั้งสองครั้งเอง เพราะถ้าแดดออกมันจะบางทีมันจะท้อนเข้าตาได้ใบไม้มันเป็นสีส้มสีแดงอะไรประมาณนี้เพื่อน ดูทางหน้าเนี่ยมันต้องกลัวลื่นนะต้องค่อยเดินหน่อย กลัวจะลื่นครับเพื่อนเป็นทางลงด้วยไง ถ้าเพื่อนมาชม วิดีโอคลิปนี้หรือ ถูกใจ ช่วย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจกันครับผม หรือว่ากดติดตามก็ได้ จะขอบพระคุณอย่างสูงครับ ไปทางนี้ดีกว่าทางนี้ทางเดินมันง่ายหน่อย นี่ถ้าแดดออก มันก็จะสวยมากกว่านี้เยอะนะแดดมันไม่ค่อยออกวันนี้ แต่มีออกมั่งแต่ก็เดี๋ยวก็หายอีกแดด นะตรงนู้นนะตรงนู้นแดดมันจะ <laughs> ตะวันบางทีมันมีเมฆเยอะด้วยไง ตะวันนู้นนะถ้าแดดออกนะมันจะสวยมากเมื่อปีที่แล้วผมมาอยู่ที่เนี่ยนะผมเดิน ช่วงนี้แต่เป็นอากาศดีมาก มันอากาศ หนาวเนี่ยแต่แดดมันจะออกดีไง ตอนนี้แดดไม่มีวันนี้ก็เลย ดู ใบไม้มันไม่ค่อยสวยเหมือนกับปีที่แล้วอะถ้าใครเจอดูคลิปปีที่แล้วของผมอะ อาจจะอุ้ยมันแตกต่างกันครับ อุ้ยแดดข้างหน้าออกมันเป็นบางทีเป็นเมฆเพื่อน มีเมฆมันบังแดดเนี่ยก็เลยพาไม่ ใบไม้มันไม่ค่อย สวยดูเดี๋ยวให้ดูหน้าเพื่อนอาจจะมีสวยหน่อยแดดออกไงตรงนั้น นะ ผมกำลังจะเดินไปเพื่อน ไปดูไปด้วยกันกันเพื่อนเดินด้วยกัน เฮ้ยแดดตรงหน้าเลยไหม แต่คนที่เยอรมันนะถ้าแดดออกนะโอ้ยเขาดีใจกันจะออก เดินเที่ยวนอกบ้านไง เขาได้เป็นบรรยากาศสู่บรรยากาศ เพราะมัน คนนี้เวลาเขา อากาศก็จะดีเขาจะออกบ้านแล้วจะพาให้สดชื่นให้ร่างกาย อบอุ่นแล้วก็ แบบว่า อย่างก็ อย่างก็ พุทธเปลี่ยนฤดูกาลอะไรเงี้ยเขาจะเปลี่ยนถ้าหน้าร้อนหน้าหนาวเขาจะ ที่นี่พุทธหนาวหน้าหนาวพวกเขา ก็จะไปสู่บรรยากาศสดชื่นบ้างหรือเข้าบ้านอะไรประมาณนี้ไงผมก็ อธิบายไม่ถูก อุ้ยสวยครับแดดส่องหน้า ว้าว ผมชอบนะสีนะต้นดูต้นไม้ ตรงหมดเลย มัน ผมนึกได้แล้วว่าคนที่นี่ก็ออกมาออกจากบ้านภายสุขภาพมันดีไงมันไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรกัน ประมาณนี้เพื่อนเขาจะมาเปลี่ยนแบบ หน้าร้อนหน้าหนาวจะเปลี่ยนแบบ แล้วก็บางคนเขาหน้าหนาวเขามาเดินออกสู่บรรยากาศมันพามาให้ไอ้ สุขภาพมันดีอะไรประมาณนี้เพื่อนบางครั้งอธิบายไม่ถูก ตรงนี้แดดออกดีมาก ชมบรรยากาศไปด้วยกันเพื่อน ดูเพื่อนไอ้ ผมไม่ไกลจากบ้านแถวบ้านผมเลยเพื่อนดูไหม แถวไอ้เวลิงเฮาเพื่อนสวยบรรยากาศดีมาก ชมบรรยากาศไปด้วยกันครับเพื่อนไปกันต่อครับผม